สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับ วันนี้ก็ ผมจะมา รีวิวนะครับ เครื่องคั้นน้ำอ้อยนะครับ ที่ผมใช้นะครับ เครื่องคั้นน้ำอ้อยที่ผมใช้ก็คือเป็นยี่ห้อ CHH นะครับ นะฮะ CHH เป็นผลิตภัณฑ์ที่คนไทยทำนะครับ เป็น เครื่องคั้นน้ำอ้อยที่คนไทยทำนะครับ แต่ว่าเชื้อสายของ บริษัทเขานะฮะก็คือ เดิมทีนะเป็นคนจีนนะครับ อันนี้ที่พอได้ข้อมูลมานะฮะ ส่วน การทำงานนะครับ การทำงาน ของผมนี่ใช้เป็นเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ ยี่ห้อ อาร์เซโนนะครับ 6.5 แรงนะครับ นี่ฮะ 6.5 แรง เป็นเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็สายพานที่ผมใช้นะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ B 60 6 B 61หรือเปล่านะครับผมจำไม่ได้ผมซื้อมา ใช่ฮะ เป็น นี่ฮะ B-61 นะครับ เนี่ยสายพานระยะที่ตั้งเครื่องนะฮะ ระยะที่ตั้งเครื่องนี่ครับ ระยะที่ตั้งเครื่องตรงนี้นะกับ นะแท่นตัวนี้นะครับ นี่ ครับเป็นตรงนี้นี่ครับใช้ B61 นะพอดีเป๊ะเลยนะครับ ส่วนนี่ครับหัวหีบ CHH เนี่ย CHH เป็นเครื่องยนต์นะครับ ใช้เป็นเครื่องยนต์ ก็ผม ตอนนี้ผมจะซื้อเครื่องใหม่มานะครับ เป็นเครื่องไฟฟ้าเป็นของ F3 800 วัตต์นะครับ ก็ส่วนเครื่องนี้ผม กำลังจะขายแล้ว แต่พอดีว่ากำลังที่จะล้าง <laughs> คือตกลงกับคนจะซื้อแล้วฮะพอดีล้างอยู่แล้ว พ่อตาแกแบบเสียดายนะครับเสียดาย ไม่อยากให้ขายเพราะว่าทำฐานล่างเพิ่มนะฮะ ทำฐานล่างเพิ่มอย่างดีเลย ก็คือมันมั่นคงนะแล้วก็ เก็บไว้ใช้ยามแบบว่างานบุญบั้งไฟนอกสถานที่อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนเครื่องใหม่ที่ผมจะซื้อมาผม ไว้ ใช้ ตอนลงตลาดนะครับ ตลาดนัดใหญ่ๆที่เป็นจุดประจำผมเนี่ยผมก็จะมีที่ลงคราวนี้ลูกค้าเขาชอบถามว่าไหนเครื่องคั้นอยู่ไหนบางทีเขาไม่เชื่ออย่างเงี้ย ยอดขายมันเคยมากแล้วมันลดลงลดลงอย่างเงี้ยมัน ความน่าเชื่อถือนะครับว่า เฮ้ยขายน้ำอ้อยมันผสมน้ำตาลมาหรือเปล่ามันต้มน้ำตาลมาขายหรือเปล่าถ้าเราไม่มีชานอ้อยไม่มีเครื่องคั้นโชว์ให้เขาเห็นหน้าร้านเนี่ยมันก็เรื่องของยอดขายมันอาจจะ อาจจะได้ไม่เยอะนะแต่ถ้าเกิดว่ามีตัวนี้เห็นอุ้มมันเป็นน้ำอ้อยของแท้แน่นอนนะครับคั้นโชว์สดๆเลยอย่างเงี้ย ก็น่าจะช่วยในเรื่องของยอดขายได้ผมก็เพราะฉะนั้นผมก็ต้องลงทุนนะ ลงทุนซื้อเครื่องใหม่ด้วยเดิมทีเนี่ยก็คือจะเอาขายเครื่องนี้แหละ แล้วก็ไปต่อทุนไปซื้อเครื่องใหม่นะครับแต่ว่า ว่าตาเกิดเสียดายก่อนก็เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเครื่องนี้ก็เก็บไว้แล้วกันนะครับไงก็ขอโทษพี่คนที่อยู่จังหวัดศรีสะเกษด้วยนะฮะคือผมล้างเครื่องเมื่อเช้าเดี๋ยวผมเตรียมจะไปไปรษณีย์แล้วเพื่อที่จะไปแพ็คของส่งแต่ว่า <laughs> เกิด พูดคุยกับพ่อตาแล้ว แกเสียดายนะแกเสียดาย เพราะแกเป็นคนต่อฐานให้ แล้วก็จะเก็บไว้งานนอกสถานที่ด้วย ครับ ก็เลย อ่ะ เก็บไว้ก่อนนะครับเก็บไว้ก่อนเดี๋ยว ถ้าเกิดมีโอกาสในภายภาคหน้าไม่แน่นะไม่แน่อาจจะขายอาจจะประกาศขายอีกก็ได้เนี่ยเดี๋ยว ดูก่อนนะครับ คราวนี้มาต่อที่ การทำงานของเครื่องนะครับการทำงานของเครื่อง ตรงเนี้ยนะครับแน่นอนแหละมันจะเป็น เขาเรียกอะไรนะ ไอตัวหัวบดแล้วกันนะหัวตัวหนีบนะฮะเนี่ยเฟืองหนีบนะครับ แสงไม่ค่อยหนาตัวหนีบนะครับ เนี่ยทางเข้าที่เราจะป้อนลำอ้อยนะฮะเราจะเข้าไปด้านนี้เดี๋ยวผมไปหาเอาลำอ้อยมาดีกว่า เอาลำอ้อยที่มัน ใช้ไม่ได้แล้วต้องอยู่บนรถ เอานี้ดีกว่า เอาอันนี้แล้วกัน อันนี้อ้อยที่มันเสียแล้วไม่ค่อยดีนะมันเน่า นะครับ เนี่ย ก็จะป้อนไปในด้านนี้นะครับนี่ป้อนเข้าไป ปึ๊บเครื่องมันก็จะ บดนะครับหนีบหีบออกมา อ้อยก็จะออกมาตรงนี้ฟืบนะครับออกมา ส่วนจริงๆแล้วมันเนี่ยมันพับอย่างนี้ มันจะออกมาตรงนี้นะครับอันนี้ป้องกันมือเราเวลาไปไม่ให้เข้าไปโดน ก็คือป้องกันอันตรายไม่ให้มือเราโดนหนีบนะครับเวลาเราจับชานอ้อยจับอะไรเงี้ย นะครับ แต่ถ้าเปิดอย่างนี้ก็ได้นะได้เหมือนกันแต่อันจะอันตรายหน่อยนะครับ คราวนี้ น้ำนะครับน้ำที่มันถูกหีบออกมานะครับ มันก็จะไหลลงมาตรงนี้ ด้านล่างนะครับนี่ กล้องผมไม่ค่อยโฟกัสทำเป็นมืด มาตรงนี้นะครับ ก็ลงสู่ตะแกรง แล้วก็ไหลออกมาตรงท่อเนี่ยปุ๊บ อันนี้ อยู่ที่เราแล้วเราก็จะต่อท่อ ไปลงถัง อันนี้แล้วแต่เรานะแล้วแต่ใครจะใช้ภาชนะแบบไหนแต่ผมใช้เป็นถังสแตนเลสนะครับ นะฮะ นี่ตะแกรง เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับ เนี่ย อันนี้กรองเศษอ้อยนะเศษเปลือกเศษ ชั้นอ้อยนะครับ มันก็ไม่ค่อย ละเอียดมากนะครับมันก็ ประมาณ1มิลนะฮะ1มิล นะครับความกว้างของรูตะแกรงตรงนี้นะครับประมาณนะครับประมาณผมประมาณ อันนี้ดู หัวหนีบนะครับ นี่ นะครับ ไม่ได้หีบให้ดูนะครับเพราะว่า อ้อยหมดแล้วนะครับช่วงนี้พักก็เกี่ยวข้าวนะครับเกี่ยวข้าวปลูกอ้อยปลูกมันอีก นะครับ มัน <laughs> พักก่อนนะพักก่อนช่วงนี้ ส่วน การทำงานนะครับการสตาร์ทเครื่องก็ไม่ยากครับใช้ไม่ยากเลยก็คือ ของผมใช้เป็นเครื่องยนต์นะครับก็คือตรงนี้คือสวิตช์นะครับคือสวิตช์ตอนนี้มันอยู่ที่ off มาสิ ก็หมุนไปที่ on นะฮะเห็นไหม เห็นคำว่า off กับ on ไหมฮะนี่ off กับ on ตอนนี้อยู่ที่ off ก็เปิดไปที่ on นะครับการสตาร์ทไม่ยากเลย on ป๊อก จากนั้นนะครับให้ เปิดโช้คโหนี่ยิงแสงมืดตึ๊บเลย เปิดโช้คตัวนี้ฮะนี่ เห็นไหมครับนี่ ดันเข้าไปครับดันเข้าไปกึก เปิดโช้คนะครับจากนั้นตรงนี้คือนี่ฮะ ให้ดึง การสตาร์ทตัวนี้ นะครับเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะครับ สตาร์ทไม่ยากครับไม่ยาก ดึงนะครับ เอา ทำไมไม่ติด ก็เปิดแล้วนี่ปุ๊บเปิดแล้ว โช้คก็เปิดแล้ว อ๋อรู้ว่าไม่ได้เล่น แล้วก็ปิดโช้คครับ เมื่อกี้มันเสียงตะแกรงนะครับเสียงตะแกรง มันสั่นมันก็เลยดังจริงๆ นะครับอันนี้คือ นะฮะ นี่ เห็นไหมฮะ การทำงาน นะ การทำงานนะครับ อันตรายนั่น เดี๋ยวเปิดดูก็ได้ โอเคนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะดับเครื่องแล้วนะครับ อันนี้สาธิตนะครับ สาธิตการทำงานของเครื่องคร่าวๆนะครับ แบบบ้านๆนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่คือตัวเครื่องนะครับ นี่คือตัวเครื่องที่ผมซื้อมานะคือจะมีทั้งตัวชุดหีบนะครับ มีเครื่องหีบ มีเครื่องยนต์ มีโครงสร้างนะครับ สายพานนี่ผมซื้อเองนะครับ ส่วนฐานล่างนี่คือไม่ได้มานะ มันจะมาแค่ตัวโครงที่ยึดกับหัวหีบนะกับเป็นฐานของเครื่องเนี่ยฮะตัวโครงสร้างตัวนี้นะครับ แต่ตั้งแต่ตรงนี้ไปนี่ ตั้งแต่จุดไปจากตรงนี้นะครับ อันนี้ทำเอง อันนี้พ่อตาทำให้นะครับ พ่อตาออกแบบแล้วก็ทำให้ปึ๊บเนี่ยครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็ วันนี้จะไปใส่ปุ๋ยอ้อยต่อนะครับ พอดีเกี่ยวข้าวเสร็จเมื่อวานแล้ว แต่ใส่ปุ๋ยอ้อยยังไม่เสร็จ เดี๋ยวจะไปทำต่อให้เสร็จนะครับ มันค่อนข้างมืดหน่อยนะ แสงไม่ค่อย มันย้อนแสง ผมอยู่ตรงหน้าบ้านนะฮะ รถผมก็อยู่ตรงนู้นครับวันนี้พ่อตากับตาข้างบ้านก็ช่วยยกลงนะรถจอดอยู่นู่น ปกติอยู่บนรถนะเอาลงไม่ได้พอดีมันอ้อยมันหมดแล้วนะแล้วก็เราก็มาทำงานที่ครอบครัวนะครับทำเกี่ยวข้าวให้เสร็จนะเดี๋ยวเกี่ยวก็ต้องสีอีกต้องมีปลูกมันสำปะหลังแล้วก็ปลูกอ้อยอ้อยคืออ้อยคั้นน้ำเนี่ยฮะผมจะขยายแปลงนะครับ จะพยายามให้มี3ไร่นะครับ จะพยายามปลูกให้ได้ทั้งหมด3ไร่ ตอนนี้มีอยู่แล้วประมาณเกือบๆ1ไร่นะครับโอเคนะครับ ประมาณนี้ก่อน ถ้าใครอยากให้ผมถ่ายรีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมก็ถ้ามีเวลา ผมก็จะพอจะถ่ายตรงไหนได้ก็พอจะถ่ายให้ ส่วนตอนคั้นนะครับถ่ายขั้นตอนการคั้นตอนทำงานเนี่ยคือผม <laughs> ไม่ค่อยสะดวกนะ เพราะว่ามันต้องใช้คนถ่ายให้นะครับ แล้วผมก็จะต้องทำอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีเวลาทำนะตรงนั้น ไม่มีเวลาไม่หาคนถ่ายไม่ได้นะ ก็คืออยากจะให้วิดีโอมันออกมา ให้ดูแล้วเข้าใจนะครับ ก็เดี๋ยว รออ้อยรอบหน้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะพยายามหาคนมาถ่ายวิดีโอให้แล้วก็ผมจะอธิบายไปนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ